ทีนี้ล่าสุดค่ะเจ้าของร้านก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะ โดยนายกายสิทธิ์ค่ะยานประสิทธิ์เวชค่ะ หรือว่าโก้นะคะ อายุ 32 ปี เจ้าของร้านหมูแดงดังกล่าวเลย ก็บอกว่าจากภาพกล่องข้าวที่ลูกค้าเห็นเนี่ยก็พบว่าหมูแดงหมูกรอบเนี่ยไหลเทไปด้านข้างกล่องซึ่งก็อาจจะเกิดจากการขนส่งค่ะ
ค่ะ อืม
ที่ว่าเหมือนกับว่าทางไรเดอร์เนี่ยรีบขนส่งเพื่อทำรอบ ก็เลยอาจจะทำให้หมูเนี่ยมันกระจายไปด้านข้าง แต่ยืนยันนะคะว่าตอนที่ร้านเนี่ยทำกล่องข้าวออกไป
อ้าว
เป็นหมู 4 ชิ้น คือเขามีการกำหนดแล้ว ว่ามีหมูกรอบ
ค่ะ
4 ชิ้น หมูแดง 4 ชิ้น กุนเชียง 3 ชิ้น แล้วก็ไข่ครึ่งฟอง แล้วก็พร้อมราดซอส แล้วก็น้ำซุปต่างๆคือมีการกำหนดมาตรฐานอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ในราคา 75 บาท
อะแต่ทั้งนี้ถ้าสมมติว่าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวถ้าอยู่ในกล่องถ้าบอกว่าโอเคปกติมีการวางอย่างนี้ทีเนี้ยกรณีที่ไปอยู่ข้างๆกล่องเนี่ยถ้างั้นก็ต้องเอาหมูเนี่ยที่อยู่ข้างกล่องอะมาวางโปะเหมือนเดิมเพื่อจะต้องเป็นการพิสูจน์กันหรือเปล่า
<laughs> ไม่
เพราะไม่งั้นเนี่ยอะถ้าอย่างนั้นเนี่ยกรณีขนส่งเนี่ยหมูมันหายไปเหรอระหว่างทางหรือยังไงนะคะ
ก็ไม่ได้หายนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็นับก็ 4 ชิ้นจริงๆแต่ว่าลูกค้าเนี่ยก็บอกว่ามันอาจจะน้อยเกินไปหรือเปล่าไม่คุ้มกับราคาที่ต้องเสียไป
อ๋อสี่ชิ้น ค่ะ อืม
เพราะว่าราคานี้ไม่รวมค่าส่ง
ค่ะ
22 บาทด้วย
ค่าส่ง22บาทใช่ที่บอกว่ามีค่าส่งรวมๆกันแล้วเกือบ100
ใช่ค่ะเจ้าของร้านก็ชี้แจงนะคะว่าในเรื่องของราคาเนี่ยก็คือเป็นไปตามมาตรฐานของร้าน
ค่ะ
แอปเนี่ยอยู่ที่ 75 บาท แต่หน้าร้านเนี่ยอยู่ที่ 60 บาท ยืนยันว่าไม่ได้ขายแบบเกินราคาหรือว่าไม่เหมาะสมอะไร
อืม
ทางนี้ก็ต้องขอโทษลูกค้ามาด้วย
ค่ะ
ก็อาจจะเกิดจากกล่องด้วยแหละ ตัวกล่องเนี่ยก้นมันไม่ลึกมาก เหมือนกับว่าก็ทำให้หมูเนี่ยมันกระจายออกได้ง่าย
อืม
ทีหลังเนี่ยก็จะมีการปรับปรุงนะคะ แก้ไขโดยการที่จะใช้กล่องที่ลึกขึ้น เพื่อให้ข้าวหรือว่าหมูเนี่ยมันไม่ได้ไหลออกนั่นเองค่ะ
ค่ะ อ๋อก็คือเหมือนกับแบบจัดแจงหน่อยให้เขาแบบเวลาไปถึงมือลูกค้าแล้วทุกอย่างจะได้QC เหมือนเดิมได้ตามมาตรฐานที่ออกจากร้านนั่นแหละใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่เจ้าของร้านออกมาชี้แจงนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ทางนี้ก็ต้องเข้าใจนะว่าช่วงเศรษฐกิจช่วงนี้เนี่ยมันก็ลำบากนิดนึง ราคาก็เลยอาจจะค่อนข้างสูงค่ะ
อืม ค่ะ